แต่ถ้ามาสเปนทั้งทีก็ต้องไปลองทาปาสต่างๆ หรือเปล่า ก็ใช่ประชากรทานมังสวิรัติต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของยุโรปค่ะ อยู่ที่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แม่บ้านภาคพื้นยุโรป กลับมาพบกับปันอีกแล้วนะคะ วันนี้ปันจะมาชวนคุยเรื่องของการทาน vegetarian ทานมังสวิรัติหรือว่าทานวีแกนทานเจในประเทศสเปนค่ะ ด้วยประสบการณ์ชีวิต <laughs> ที่อยู่ที่ประเทศสเปนมาปีกว่าๆจะ 2 ปีแล้วเนี่ย ก็ได้เห็นความยากง่ายในการทานมังสวิรัติทานเจ ซึ่งปันคิดว่ามันมีประโยชน์สำหรับคนที่สนใจกินมัง กินเจ กินวีแกน แล้วต้องเดินทางหรือจะย้ายมาอยู่ที่ประเทศสเปนนะคะ วันนี้เลยจะมาบอกเล่าให้ฟังค่ะว่ามันเป็นไปได้ยากง่ายแค่ไหน แล้วก็มีทิปส์มีเคล็ดลับอะไรบ้างที่จะมาแชร์ให้ทุกท่านฟังค่ะ ทวีปยุโรปจะเป็นทวีปที่มีเปอร์เซ็นต์ประชากรที่ถือทานมัง ทาน vegetarian ทานวีแกนมากที่สุดในโลกค่ะ น่าประทับใจ ฟังดูยิ่งใหญ่มาก แต่ค่าเฉลี่ยเปอร์เซ็นต์ต่อประชากรนั้นอยู่ที่ 8%เท่านั้นนะคะ โดยประเทศที่มีประชากรทานมังสวิรัติทาน vegetarian มากที่สุดก็คือประเทศเยอรมันนะคะอยู่ที่ 15%ส่วนประเทศสเปนที่ปันอยู่นั้น ประชากรทานมังสวิรัติต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของยุโรปค่ะ อยู่ที่ประมาณ 5-7%นะคะ เท่านั้นเอง ประเทศสเปนเป็นประเทศที่ส่งออกผักผลไม้เป็นอันดับหนึ่งในโซนยุโรปนะคะ ด้วยความโชคดีเชิงธรณีวิทยานะคะ แสงแดดมีตลอดทั้งปีปลูกผักผลไม้ได้ง่ายขึ้นได้ดีนะคะมันก็เลยแปลกใจมากๆว่าทำไมประเทศสเปนถึงมีคนทาน vegetarian ทานวีแกนน้อยกว่าค่าเฉลี่ยของยุโรป ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะทุกๆ Data ที่ปันไปหามาได้เนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีเทรนด์มีคนหันมาทาน vegetarian ทานวีแกนมากขึ้นค่ะ โดยประชากรส่วนใหญ่จะเป็นคนรุ่นใหม่นะคะ ตั้งแต่millennial ลงไปนะคะ ที่หันมาทาน vegetarian มากยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าคนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจและไม่ได้ทานมังสวิรัติเราจะหาทานได้ไหม ปันขอแยกตรงนี้เป็น 2 ส่วนนะคะ ส่วนของหาเพื่อทำทานเองกับของการที่ไปอยู่ข้างนอกแล้วต้องไปทานที่ร้านอาหาร จะบอก tips and trick ให้แยกเป็น 2 ก้อนนะคะ ที่ยุโรปเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะทำอาหารทานเองที่บ้าน เพราะฉะนั้นปันขอชี้เป้าไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าตลาดก่อนนะคะ มีผักผลไม้น้อยชนิดกว่าที่ไทยนะ ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ มีน้อยกว่าแต่ก็มีตลอดหาทานได้ค่ะ ในส่วนของโปรตีนต่างๆนะคะ อย่างเต้าหู้หรือว่าพวกเนื้อปลอมหรือว่าอาหารทางเลือกในซูเปอร์มาร์เก็ตมีหาได้ป้ายเหลืองๆ ส่วนใหญ่จะเป็นป้ายเหลืองเขียนว่าวีแกนหรือ vegetarian เลยนะคะแล้วอย่างที่ซูเปอร์แถวบ้านเนี่ยหาได้ทั้งพิซซ่า หาได้ทั้ง ชีสที่เขาแปะ label ไว้เลยว่าอันนี้ vegetarian นะจ๊ะ เต้าหู้ก็หาได้ โปรตีนเกษตรก็หาได้นะคะ ที่ปันรู้สึกว้าวเมื่อมาถึงนะคะ ก็คือเรื่องของนมทางเลือกที่สามารถหาซื้อได้ง่ายและหลากหลายมากในซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ นั่นก็คือนมพืชต่างๆ นั่นเองนะคะ นมจากข้าวนมถั่วเหลือง นมเฮเซลนัท นมแอลมอนด์ นมโอ๊ต blah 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 เยอะมาก มีการทำ survey 2 ใน 3 ของคนที่ไปซูเปอร์เนี่ย จะต้องซื้อนมทางเลือกอย่างน้อย 1 ครั้งต่อสัปดาห์ จริงแท้แค่ไหนอันนี้ไม่ทราบ แต่ฉันเคยไปบ้านเพื่อนคนหนึ่ง ซึ่งพอหลังทานอาหารเสร็จนางถามว่ากาแฟไหม เอากาแฟใส่นมอะไร เรามีนมข้าวนมวัวนมข้าวโอ๊ต มีนมแอลมอนด์
2 hours later.
นางว่า อ๋อ ลูกสาวฉันชอบกินนมชนิดนี้นะคะ ลูกชายฉันชอบกินนมชนิดนี้นะคะ ส่วนฉันชอบกินนมชนิดนี้ แล้วก็คนนั้นชอบกินนมชนิดนี้ เพราะฉะนั้นในบ้านนางแต่ละคนนี่ก็คือทานนมคนละชนิด แล้วนางก็เลยมีนม ทุกแบบ และอีกทางเลือกหนึ่งที่เราสามารถหาวัตถุดิบก็คือการสั่งของออนไลน์ค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยปันก็จะมีการสั่งจากร้านขายอุปกรณ์วัตถุดิบอาหารไทยอยู่แล้วเนาะ เคยทำคลิปเอาไว้ประมาณนี้ มาดูเรื่องของการหาทานนอกบ้านบ้างนะคะ แน่นอนค่ะว่าถ้าคุณอยู่ในตัวเมืองใหญ่ๆ อย่างมาดริด บาร์เซโลนา วาเลนเซียเนี่ย การหาร้านอาหารเก๋ๆสำหรับคนเก๋ๆเนี่ย ก็คงไม่ได้ยากจนเกินไปนะคะ Google Map ก็คือเพื่อนรักนะคะ ถ้าเราไปร้านอาหารทั่วไปนะคะ อย่างช่วงกลางวันเนี่ย ปกติจะมีเมนู of the day หรือว่าเมนูอาหารประจำวัน ซึ่งอาหารที่นี่เขาจะเสิร์ฟประมาณ 3 คอร์สได้เนอะก็จะมี จาน 1 จาน 2 จะเป็นจานหลักแล้วก็ของหวานนะคะ ซึ่งจาน 2 เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอาหาร ที่เมนคือเนื้อสัตว์นะคะ เป็นโปรตีนไม่ว่าจะเนื้อหมูปลาใดๆก็แล้วแต่ถ้าเราจะสั่งเมนู of the day สามารถขอว่าขอจานที่ 1 2 อันแทนที่จะเป็นจานที่ 2 ได้นะคะ ก็จะเป็นการงดเนื้อสัตว์ไปได้ค่ะ แต่ถ้ามาสเปนทั้งทีก็ต้องไปลองทาปาสต่างๆ หรือเปล่า ก็ใช่ อันนี้เป็นขอแปะไว้แล้วกันว่าเมนูทาปาสอะไรบ้างนะคะ ที่สามารถเป็นตัวเลือกให้คุณได้ถ้าคุณต้องการทานมังสวิรัติค่ะ ที่จริงมันก็มีหลากหลายนะคะ เพราะว่าที่นี่ก็ทานมันฝรั่ง ทานพริกหยวกอะไรพวกเนี้ยค่อนข้างเยอะอยู่สามารถเลือกไปเมนูโซนนั้นได้ เคล็ดลับสุดท้ายนะคะสำหรับการหาทานอาหารมังสวิรัติหรือว่าอาหารวีแกนนะคะมันก็คงจะต้องผายมือไปให้เลือกร้านอาหารนิดนึงนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นร้านพิเศษเฉพาะสำหรับคนเก๋ๆก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเราไปอย่างเช่นร้านขายอาซาอีแน่นอนว่ากินมังได้กินเจได้สบายมากนะคะ หรือว่าถ้าไปเข้าร้านอาหารอิตาเลียน เราก็จะมีทางเลือกเป็นพวกพาสต้าต่างๆ ซอสมะเขือเทศ ซอสเพสโต้นะคะ อันนี้ก็มังทานได้ค่ะ หรือว่าพวกร้านอาหารอินเดียถ้าตามเมืองใหญ่ๆอาหารได้อยู่แล้วนะคะ แล้วอินเดียเขาทาน vegetarian ค่อนข้างเยอะเนาะเป็นประเทศที่มีประชากรทาน vegetarian เยอะที่สุดในโลก ดังนั้นถ้าคุณต้องการหาอาหารมังทานจริงๆแล้วเนี่ยเข้าร้านอาหารแขกเนี่ยมีตัวเลือกค่อนข้างเยอะนะคะ และอย่างสุดท้ายก็คือจะมีร้านพวกเคบับอยู่นะคะฟาลาเฟล อันนี้ก็คือตัวช่วยของเราสามารถสั่งฟาลาเฟลกินได้ ก็จะไม่มีเนื้อสัตว์ค่ะ ถ้าให้สรุปนะคะ การทานมังสวิรัติทานเจ ทานวีแกนในประเทศสเปนทำได้ไหมทำได้ แต่มันก็จะมีข้อท้าทายของมันเองนะคะ เราอาจจะต้องมีการวางแผนล่วงหน้านะคะ แล้วก็มีทิปส์ที่ปันว่าเนี้ยพกติดตัวเป็นความรู้เป็นอาวุธป้องกันไว้นะคะ ถือว่าเป็น survival guide นะคะสำหรับการทาน vegetarian ทาน vegan ในประเทศสเปนค่ะ ถ้าสนใจชอบคลิปอะไรแบบนี้แล้วก็ปันขอแนะนำนะคะ เพราะว่านี่ก็จะช่วงทานเจใกล้วันทานเจแล้วเนาะลงคลิปนี้ก็น่าจะทานเจแล้วแหละ ให้ไปดูคลิปเก่าปีที่แล้วก็คือฉันจับพ่อบ้านฉันทานเจไปพร้อมๆกันนะคะ มาดู react ของฝรั่งกันว่า การต้องทานเจตลอด 9 วันเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็รอติดตามนะคะ เพราะว่าปีนี้ก็จะมีปีที่ 2 ค่ะที่
But it's still sad.
Do you ring the
I want viewership. Okay, don't sing. Don't sing. ฉันจะสามารถทำอาหารเจอะไรได้ในประเทศสเปนก็ไปดูคลิปเก่าแล้วก็รอดูคลิปหน้านะคะ เพราะฉะนั้นกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งรอชมได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ